สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ ในตรงนี้เราจะมาดูกันว่าชาวธาตุไฟมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Chariot ตอนนี้ชาวธาตุไฟงานตรึมงานล้นมือค่ะ Nine of Wands นะ King of Pentacles Nine of Swords สามเหรียญค่ะ Justice Wheel of Fortune Eight of Wands สองถ้วย และ Queen of Cup โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่า The Chariot ขึ้นมาในตอนนี้ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะงานยุ่งงานเยอะจนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะสนใจใครเลยนะ อีกในหนึ่งนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าชาวธาตุไฟอ่ะอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกถึงสองคนพร้อมๆกันนะคะ ในตรงนี้ทำให้รู้สึกว่ายุ่งยากใจ ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเลือกใครได้แบบจริงจังอะเหมือนเลือกไม่ถูกค่ะในตรงนี้นะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ และชาวธาตุไฟในหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาในครั้งในอดีตอ่ะ แล้วทำให้ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจคบใครในตอนนี้นะคะ ค่ะก็บอกเลยว่าพลังงานในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกใจได้พบได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะ อืม King of Pentacles ยังไงแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ถูกใจคุณ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์นะ ก็อาจจะมีเรื่องให้เครียดบ้าง กังวลบ้าง เพราะว่ากลัวผิดหวังซ้ำรอยอดีต ซ้ำรอยเดิม กลัวที่จะเสียใจ กลัวอกหักนั่นเองนะคะ ในตรงนี้เนาะ พลังงานของสามเหรียญค่ะ เขาอาจจะเป็นรักในสายงานก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มกุ้มกวนเดียวกัน แก๊งเดียวกันนะคะ ในตรงนี้หรืออาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ ในตรงนี้ก็เป็นไปได้ ที่อาจจะได้พบได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วถูกอกถูกใจกันขึ้นมา ตัดสินใจที่จะคบเขาอย่างจริงจังค่ะ Justice เนาะ เหมือนกับยังไงแล้วอะค่ะ ในเมื่อเขาเป็นคนที่ใช่ ในเมื่อเขาเป็นคนที่ถูกใจแล้วอ่ะ คุณทบทวนดูแล้วอ่ะ คุณก็ตัดสินใจที่อยากที่จะคบกับเขาอย่างจริงจังชัดเจนนะ พลังงานของเขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเป็นชาวธาตุลมนะคะ ในตรงเนี้ยเป็นพลังงานของเอ่อชาวราศีตุลนะคะ โดดเด่นที่ชาวราศีตุลนะ หรือว่าเมถุนตุลและกุมนะ ที่เป็นพลังงานของชาวธาตุลมอะค่ะ จะเป็นคนค่อนข้าง alert เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสดใสร่าเริงนะ คนคนนี้นะคะ Wheel of Fortune เข้ามานะ ตัวคุณเองก็ตัดสินใจอะค่ะ ที่จะคบเขาอย่างจริงจัง ที่จะให้โอกาสตัวเอง ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณน่ะ เนี่ยค่ะ Eight of Wands เข้ามา สองถ้วยเข้ามานะ ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถ้าได้พบได้เจอนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วอะ ถูกอกถูกใจ เป็นคนตรงสเปคตรงไทป์คุณ แล้วก็มีเกณฑ์ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันแน่นอนนะ ถ้าเข้ามานะคะ Eight of Wands ชัดเจนเนาะว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ สองถ้วยคือคนที่ถูกใจ เป็นคนที่เหมือนกับได้เจอเนื้อคู่เลยค่ะ ในตรงนี้เหมือนเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บใช่เลยนะ คนคนนี้ พลังงานของ Queen of Cup ค่ะ เหมือนรอเวลารอโอกาสนะ รอให้ความสัมพันธ์เนี้ยสามารถแบบพัฒนาไปถึงขั้นที่จะรักเขาได้หมดใจอะค่ะ ในตรงเนี้ยเหมือน เอ่อ ถูกใจอยู่แล้วแหละ ได้คบได้คุยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะให้แบบรักกันอย่างชัดเจนเนี่ย ก็คงต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ยังไม่กล้าที่จะทุ่มสุดใจในตอนนี้นะคะ ก็กลัวผิดหวังกลัวเสียใจเหมือนกันนะในตรงนี้ แต่ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา มองไปถึงเรื่องอนาคตร่วมกันกับเขาด้วยนะในตรงนี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ ในตรงนี้เขาคิดกับคุณยังไง หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เนาะ มาดูพลังงานของเขากันนะคะ The Empress ห้าถ้วย Temperance เหมือนเขาก็กลัวความผิดหวังความเสียใจเหมือนกัน เขากลัวอกหักเหมือนกันค่ะ ห้าดาบ แปดดาบ อ่า ตัวเขาเองก็อาจจะมีแผลในใจอยู่นะ อาจจะผิดหวังอกหักเสียใจมาค่ะจากอดีตนะ The Star ขึ้นมาตอกย้ำนะว่าเป็นชาวราศีกุมนะคะ ก็เหมือนที่มิกาบอกนะว่าเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลและกุมนะ ในตรงนี้ก็คือว่าค่อนข้างขึ้นมาเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ King of Swords เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อๆรั้นๆหน่อย เป็นคนมีอีโก้นะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียว The Emperor ค่ะ The Emperor กับ The Empress ขึ้นมานะคะ พร้อมๆกันในตรงนี้ก็บอกเลยว่าคุณกับเขามีพลังงานของไพ่คู่นะ ยังไงถ้าได้คบได้เจอเขาอาจจะมีอุปสรรคกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ พลังงานขึ้นมาชัดเจนอยู่นะ Nine of Wands ค่ะ อยากจะมั่นคง อยากที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์เขาก็เช่นกัน เขาก็คิดอย่างนี้เหมือนคุณเช่นกันนะ เหมือนอยากคบอยากคุยแหละ แต่ไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ตั้งแต่แรกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวเสียใจ กลัวอกหัก กลัวผิดหวังซ้ำรอยเดิมรอยอดีตนะคะ ในตรงนี้ แต่ก็อยากที่จะคบ อยากที่จะดีลกับคุณ อยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณนะ โดยที่ว่าเขาก็ให้โอกาสตัวเองด้วย ให้โอกาสคุณด้วย แล้วในตรงเนี้ย เขาก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะคบคุณอย่างจริงจังนะ เพียงแต่ว่า ในใจของเขาลึกๆอ่ะเขาก็มีความหวาดระแวงมีความกังวลใจอยู่เช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ถูกใจเขาเช่นกันนะคะ The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ชัดเจนเนาะว่ายังไงแล้วคุณทั้งคู่เป็นคนที่คู่กัน การเจอกันระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่เบื้องบนกำหนดมาแล้วให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน อาจจะเคยได้ทำบุญทำกรรมร่วมชาติกันมาตั้งแต่ครั้งในอดีต และทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันในตอนนี้ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนาะ เป็นคนที่เหมือนเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บตรงสเปคตรงใจ เหมือนคนคนนี้มีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดคุณให้สนใจเขานะคะ ค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าตัวเขาเองก็คิดจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เช่นกัน หวาดระแวงเหมือนกัน กลัวกังวลใจเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ให้โอกาสคุณแล้วให้โอกาสตัวเองที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อ ตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจ แล้วก็มันเหมือนเป็นสายใยที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนในตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกผูกพันกันนะคะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ถ้าได้คบได้คุยได้ดีลกันนะคะ ในตรงนี้เนาะ Queen of Wands นะคะ จริงจังกับความสัมพันธ์เนาะ ต้องการชัดเจนกับความสัมพันธ์ Eight of Swords Strength Page of Pentacles King of Cups The World Nine of Pentacles ยังไงแล้วมีใจให้กันค่ะ จริงจังนะ แปดถ้วย สามถ้วย Page of Cups ค่ะ แนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็บอกเลยว่าจริงจังชัดเจนนะ เปิดเผยด้วย อยากจะคบกันแบบยาวๆ คบกันแบบมีอนาคตร่วมกันเลยอะค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเริ่มต้นขึ้นมา ก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้าง มีแบบต้องปรับต้องจูนทัศนคติกันบ้างนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ต้องศึกษาเรียนรู้ใจกันเรียนรู้นิสัยใจคอกันนะ ระหว่างคุณกับเขา ยังไงแล้วคุณทั้งคู่อะค่ะ ต้องการที่จะมีกันและกันในความสัมพันธ์นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังต้องการอยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าเหมือนกับคุณเป็น safe zone ของเขา เขาเป็น safe zone ของคุณในตรงนี้ค่ะ หลงไหลในเสน่ห์ซึ่งกันและกันนะ Page of Pentacles ค่ะ มีใจให้กัน King of Cups ต้องการที่จะเรียนรู้ ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อนะ ยังไงแล้วค่ะ ต้องการที่จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนไปเลยว่ารักกันแบบจริงจังแค่ไหนนะ ในตรงนี้ก็มันก็ยังมีความหวาดระแวงกันอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกับ ความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันค่อยๆ เริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยอ่ะ เหมือนในตรงนี้ค่ะ ต้องการเริ่มต้นความรักจากศูนย์ไปถึงร้อยนะ ค่อยๆก้าวไปด้วยกันนะคะ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ รักกันตั้งล้นใจตั้งแต่แรกแต่ถามว่าถูกชะตาถูกใจไหมใช่แต่ พยายามที่จะค่อยๆเปิดใจกันนะคะ ทั้งคู่คือต่างคนต่างมีบาดแผลต่างคนต่างระแวงอะค่ะ มันเหมือนกับว่าค่อยๆเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ยอมรับกันไปนะ The World นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ จะมีความมั่นคงในความรักจะชัดเจนนะ เพราะ Nine of Pentacles เข้ามามั่นคงในความรักความสัมพันธ์ พลังงานของแปดถ้วยค่ะ ยังไงก็ยังมีความกังวลความหวาดระแวงอยู่นะ ยังกลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ กลัวที่จะหกอกหักนะ สามถ้วยค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ happy ending นะ ระหว่างคุณกับเขานะ สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ลงตัวนะคะ พลังงานของ Page of Cups นะคะ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ สุดท้ายแล้วยังเลือกที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อ เพราะว่าถึงยังไงแล้วเขาก็เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจคุณนะ เหมือนความรักความสัมพันธ์มาดำเนินได้อย่างราบรื่นนะคะ ถึงมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ใจคุณทั้งคู่อะ เป็นคนที่ใจตรงกัน เป็นคนที่คิดคล้ายๆกัน คิดเหมือนกันนะ ในตรงนี้ทำให้คุณทั้งคู่ยังสามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์กันได้อยู่ ยังสามารถสานความสัมพันธ์กันได้ต่อค่ะ มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมคะ ขอพลังงานของไพ่สามใบค่ะ Judgment หกดาบ และ King of Wands ค่ะ Judgment นะคะ หกดาบ และ Nine of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ คุณตัดสินใจเลือกเขา เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ถ้าคุณได้เคยขอพรด้านความรักมา คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ตอบโจทย์คุณ เป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณ เบื้องบนส่งมาให้คุณนะ ค่ะ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างก็บอกเลยว่าก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาสกัน แล้วพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อนะ ยังไงแล้วเขาก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ค่ะ สำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ก็บอกเลยว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ คนคนนี้นะ อืม ยังไงแล้วมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังด้วยนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์มีทิศทางที่จะได้ เอ่อ เรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปแบบยาวๆอะนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจแล้วสมหวังในความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ